สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็ได้มาพบมาพ้อกับช่องแม่หมูพาโชคอีกเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้แม่หมูก็สิได้พามาตาม คุณตาท่านหนึ่งเนาะค่ะเพิ่น จากมาแตะไซดอกค่ะแม่หมูเรามาเห็นเนาะค่ะเนาะ แม่หมูได้ยินแตะข่าวว่าเพิ่นให้หวยมาถูกเนาะค่ะว่าเพิ่นเป็นคนเร่ร่อนเนาะค่ะเนาะ เพิ่นมาจากไสแม่หมูก็บ่รู้คือกันค่ะก็เลยมาถามเพิ่นเบิ่งเนาะค่ะเนาะว่าเพิ่นให้เลขตัวใดเนาะค่ะสำหรับงวดวันที่สิบหกตุลาคมนี้เนาะค่ะเนาะ เลขสิเข้าสิผิดกะ อย่าว่ากันเด้อค่ะเด้อแม่หมูกัน นำเสนอตัวเลขให้เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะเนาะ แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดมักก็ตามบ่มักก็ผ่านเนาะค่ะเนาะ ค่ะ มาแล้วก็มารับชมรับฟังไปนำเลยกันเลยเนาะค่ะเนาะว่าคุณตาผู้นี้เพิ่นสิให้ตัวใดเนาะค่ะเนาะ มาชมไปนำกันเลยค่ะ บอกตาเลขล่าง
มันได้อยู่ซั่นนี่
บ่ตาฝันบ่
อืม อืม ว่าเก้าเลยครับ
อืม อันนี้ก็
ตอนนั้นอยู่วัดป่ากันครับ
โอ้ตาฝันได้อยวัดป่าบรรทับ
อืม
ล่างตัวเดียวเลยบ่จ้ะ
อืมเจ้าตาไปก็
โอ้
เจ้า
ค่ะ อืม
ได้ยินว่าพ่อให้ถูกหลายงวดแล้วเนาะ ให้
อืม
ให้มันเขาเขาบ่ให้ใช้
ถูกดู๋อยู่ว่าซั้นเดะ
อันนี้ก็จ้ะ
เขาซื้อเรียกว่าเขาก็บ่ให้ใช้มันเขาสั่งไปเลยมา
เสียงดังเสียงรถ
เสียงรถกระดังเนาะ <laughs> เออ อืม ไปนอนฝันเอาบ่ตา
เก้าห้าล่างติ
อืมฝันเลย
อ
อืมืฝัน
ม ฝันอยู่วัดป่าบรรทับติ อืม
อืม
ฝันแต่มื้อใดล่ะตา
โอ้ยขึ้นก่อน
อืมแต่คืนก่อนนี่ติ โอ้ ตาอยู่บ้านใดจ้ะ
มันสิจังได๋เจ้าผู้ไทย
เอาก็ ลองเบิ่งล่ะเนาะค่ะว่าคือได้ยินข่าวว่าตาให้ถูกนั่นนะก็เลยมาถามตาเบิ่งเนาะค่ะว่า อันได้เลขตัวใดเนาะค่ะ เพิ่นว่าให้เก้าหาล่างข้างบนบ่ได้บ่ตา อืม บ่ได้บนติได้ตารางล่างอย่างเดียวเนาะ
ก็บริจาคเจ้า
อะไรก็ค่ะ
ก็บริจาคเจ้าเจ้าอันเอาขึ้นก็มาให้
นี่ล่ะค่ะ ตานี่เพิ่นบอกเลขถูกนะคะเพิ่นเป็นคน มาแต่ทางไหนบุแม่หมูเห็นก็เลยได้มาถามข่าวเบิ่งเนาะค่ะเนาะว่าเพิ่นได้มาจากไสเนาะค่ะเพิ่นว่าเพิ่นฝัน ฝันเอาว่าซั่นอยู่วัดป่าอยู่บ้านผาบเนาะค่ะเนาะ พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชม เป็นแนวทางเนาะค่ะในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะเนาะเพิ่นให้เก้าหาล่างบ่นกแม่นบ่เพิ่นให้เก้าหาล่างเนาะบอกตาเลขล่าง
มันได้อยู่ซั่นเลย
บ่ตาฝันบ่
อืมอืมว่าเก้าเลยครับ
อืม อันนี้ก็
ผมนั้นอยู่วัดป่ากันครับ
โอ้ตาฝันได้อยู่วัดป่าบรรทาบ
อืม
ล่างตัวเดียวเลยบ่จ้ะ
อืมเจ้าตาทุกไปก็
โอ้
เจ้า
ค่ะ อืม
ได้ยินว่าพ่อให้ถูกหลายงวดแล้วเนาะ ให้
บ่
อืม
ถูกดูอยู่ว่าซั้นเดะ
ได้เงินเขาเขาบ่ให้ใช้
อันนี้ก็จ้ะ
เขาซื้อเรียกว่าเขาก็บ่ให้ใช้มันเขาสั่งไปเลยน่ะ
เสียงดังเสียงรถ
เสียงรถกระดังเนาะ <laughs> เอออืมไปนอนฝันเอาบ่ตา
เก้าห้าล่างติ
อืมฝันเลยอืมฝัน
อืม ฝันอยู่วัดป่าบรรทาบติอืม
อืม
ฝันแต่มื้อใดล่ะตา
โอ้ยขึ้นก่อน
อืมแต่คืนก่อนนี่ติโอ้ตาอยู่บ้านใดจ้ะ
มันสิจังได๋เจ้าผู้ชาย
เอาก็ลองเบิ่งล่ะเนาะค่ะว่าคือได้ยินข่าวว่าตาให้ถูกนั่นนะก็เลยมาถามตาเบิ่งเนาะค่ะ ว่าอันได้เลขตัวใดเนาะค่ะเพิ่นว่าให้เก้าหาล่างข้างบนบ่ได้บ่ตา อืมบ่ได้บนติได้แตารางล่างอย่างเดียวเนาะ
ก็ไปนี้จากเจ้า
อะไรก็ค่ะ
ก็ไปนี้จากเจ้าอันเอาขึ้นกันมาให้จาก
นี่ล่ะค่ะ ตานี่เพิ่นบอกเลขถูกเนาะค่ะเพิ่นเป็นคน มาแต่ทางไหนบุแม่หมูเห็นก็เลยได้มาถามข่าวเบิ่งเนาะค่ะเนาะว่าเพิ่นได้มาจากไสเนาะค่ะเพิ่นว่าเพิ่นฝัน ฝันเอาว่าซั่นอยู่วัดป่าอยู่บ้านผาบเนาะค่ะเนาะพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชม เป็นแนวทางเนาะค่ะในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะเนาะเพิ่นให้เก้าหาล่างบ่นกแม่นบ่เพิ่นให้เก้าหาล่างเนาะสรุปเนาะค่ะ เลขของคุณตาเนาะค่ะ เพิ่นให้เก้าหาล่างตัวเดียวเนาะค่ะสำหรับงวดวันที่สิบหกตุลาคมหกสี่เนาะค่ะ คือเก้าห้าล่างตัวเดียวโคโลค่ะ พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ เป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะเนาะผู้ใดมักก็ตามเด้อค่ะ เด้อไผบ่มักก็ผ่านเด้อค่ะสำสำหรับเลขงวดวันที่สิบหกนี้เนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นไปนอนฝันอยู่ข้างวัดป่าว่าซั่นข้างวัดป่าอยู่แถวแถวบ้านนั่นล่ะค่ะ พิจารณาเบิ่งค่ะ สำหรับ งวดนี้แม่หมูก็ขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่รับชมคลิปแม่หมูเนาะค่ะ พบพ้อกันในคลิปหน้าเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้แม่หมูก็ให้ท่านผู้ชมลำลำรวยๆเด้อค่ะอย่าเจ็บอย่าจนเด้อค่ะ ในวันที่ สิบหก ตุลาคมนี้เนาะค่ะ แม่หมูขอตัวกันเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ